วัตเมธานัง จตุปัจจยนัง ปาริสุทธัง อาสวะ
สดจากบ้านโสรัตถาวรนะครับผมตำบล
สยวหัง นิพพานัง
คูตัน
นิพพานะ
อำเภอกาบเชิงสุรินทร์เมื่อคืนก็
ปัจจโยโหนตุ
น้ำเต็มถนนเลยครับลุงเจิงนองเต็มถนนเลย
อิมานิ มะยังพันเต
เนี่ยพื้นที่
มัตตกะภัตตานิ
โดยรอบนะครับ เมื่อคืนก็ฝนรินทั้งคืนเลยครับผมหลังจากที่
สัปริวรานิ
ฉายได้
ภิกขุสังฆัสสะ
เรื่องหนึ่งนะครับ
โอโนชยามะ
พอเรื่องที่สอง
สาธุโนพันเต
ประมาณ 10 นาทีก็ฝนเริ่มรินขึ้นมานะครับเมื่อคืนตรงนี้ก็
ภิกขุสังโฆ
หลังเครื่องฉายครับนี่น้ำเต็มเลยครับ
อิมานิ
ที่มีคนลงไปเล่นน้ำ
มัตตกะภัตตานิ สัปริวราน
<laughs> ตอนนี้เก็บของกลับครับวันนี้ว่างนะครับว่างงาน
ิ ปฏิคันหาต
สวัสดีพี่เดชด้วยครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามา
ุ อัมมหากันเจวะ
ไลฟ์สอง
มาตาปิต
จอครับผม
ุ
อีกจอหนึ่งก็
อาทีนันจา
ทางช่อง YouTube ครับ
ยาตตานัง
นะ
กาลกตานัง
ฮะ นันทวันภาพยนตร์ D 955 12 ล้อวันนี้ครับผม
ทีฆรตัง หิตายะ
ว่างเว้นนะฮะจากภารกิจช่วงนี้ครับผม
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจร
มันเป็นช่วง เข้าพิรรษาช่วงหน้าฝนงานก็จะ
ญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อยครับเพราะว่าไม่ค่อยมีใครจัดงานนะส่วนมากจะเป็นงานด่วนหรืองาน
ขอน้อมถวาย มัตตกา
แก้บนงานทำบุญ100 วันแบบนี้นะครับ จะได้ฮะ
ภัตตาหาร พร้อมกับทั้งของบริวาร
โชคดีที่พื้นที่เป็นถนนคอนกรีตครับผม
ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถนนคอนกรีตหน้ากว้าง
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
12 เมตรนะครับ โอ้ไม่ใช่ดิ1 3 4 8เมตร 8 เมตรครับ
ขอพระภิกษุสงฆ์
คอนกรีตที่นี่เขาใหญ่นะ
จงรับ มัตตกา ภัตตาหาร
8 เมตรเลยคอนกรีตที่นี่
พร้อมกับทั้งของบริวาร
แจ๋วมากนะฮะ ค่อนกว้างใหญ่เลยทีเดียว
ทั้งหลายเหล่านี
ทีมงานกำลังเคลียร์พื้นที่ครับเก็บของ
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นะฮะ
เพื่ออุทิศบุญให้
เมื่อคืนต้องขอบคุณนะครับวัยรุ่นหนุ่มสาว
นายสิริศักดิ์
นักเรียนทุกท่านด้วยครับ ที่ขนาดฝนตกก็ยัง
สิมมา
อุตส่าห์พากันมาร่วมสนุกกันมาให้กำลังใจกัน
ผู้ที่ทำภาระ
นะฮะนี่ฮะ
และล่วงลับไปแล้ว หากท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากความทุกข์
<laughs>
ท่านได้สุข
ทำไมถึงไม่มีการ
ก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
อ่านไม่ทันอ่านไม่ทันอะไร
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้า
ใหม่ครับเอาใหม่ครับผมอ่านไม่ทันมันไปแล้ว
ตลอดกาล
สวัสดีท่านนะครับผมนี่ฮะ
นานเทอญ
เมื่อคืนก็เล่นทั้งน้ำเจิงนะทั้งฝนนะครับ เรื่องระบบไฟก็เราพยายาม safety ที่สุดนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับผมเนี่ย เชื่อใจได้ครับผมเนี่ย จะไม่พยายามมาประมาทอยู่แล้วครับ ในเรื่องไฟกับน้ำมันไม่ถูกกันอยู่แล้ว เขาพยายาม safety นะครับ ก็ไม่มี อะไรครับ ผ่านไปอย่างสวยหรูครับ ถึงแม้ จะทุลักทุเลในด้านสายฝนนะฮะ เอาก็ไลฟ์สดตลอดนะครับผม ฮะส่วนมากจะไลฟ์สดทาง Facebook ครับผม ทางช่อง YouTube ไม่ค่อยได้ไลฟ์เข้ามาครับผม นะฮะ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณคุณพงศักดิ์ด้วยครับทาง YouTube ขอบคุณทางไลฟ์สดทางเฟซนะครับไลฟ์สองจอพร้อมกันช่วงนี้เดี๋ยวเดินอ้อมไปหลังตู้ครับ มันไม่มีที่เดิน <laughs> นี่ฮะปิดถนนเลยปิดคอนกรีตโอ้ แต่ก็ เดี๋ยว นี่ <laughs> นี่ครับ อ๋อไม่ได้ไปไหนครับส่วนมากก็จะ ไลฟ์ทางหน้าเฟซนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับพินโยสารงามนะครับสังขะครับ ก็หันไปทางกระเทียมนะครับผมแต่สังขะเกือบ30 โลไม่น่าจะถึงแล้วมั้ง <laughs> ถ้าถึงก็แปลกแล้วเนาะ นี่ฮะ ก็ต้องเจาะดินเลยครับนี่ครับเพราะว่าพื้นดินมัน สูงครับสูงเกือบเมตรหนึ่งครับฝั่งที่เป็นสวนนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตจะอยู่ข้างล่างเลยครับนี่ก็เลยได้อาศัยพี่เจ้าของรถไถครับ มาเคลียร์พื้นที่ให้ นะครับต้องเจาะดินลึกเพื่อตั้งจอให้ได้ครับ แต่จอก็จะหัน เข้าไปตรงๆนะครับผม ไม่กล้ารบกวนพี่เจ้าของรถไถ เยอะครับผมว่าให้แก ไถให้หน้าหนึ่งนะหน้าผานหนึ่งนะครับผม นะฮะปกติมันต้องไถเข้ามาอีกข้างหน้ามันจะได้โค้งหันออก ถนนได้เข้าหน้าเครื่องฉายได้ครับ อันนี้ก็เลยเอาแบบ เน้นเครื่องเสียงครับเข้าถนนนะฮะส่วนจอมันปรับได้ครับเพราะว่าเครื่องฉายทุกวันนี้มันปรับได้ครับ ปรับ ขนาดสี่เหลี่ยม พื้นผ้าคางหมูอะไรได้หมดครับทุกวันนี้มันก็อำนวยความสะดวกได้เยอะขึ้นนะครับ เก็บของกันครับวันนี้ว่างครับเข้าโกดังบ้านจอด เดี๋ยวจะบอกว่ามีงานอยู่บ้านจอดอีกเดี๋ยวแม่ค้าตามไปอีก <laughs> บ้านจอดอยู่แถวท่าสว่างแม่ค้าโอ้มากันขับรถตามมันเต็มเลย <laughs> แม่ค้าไม่เข้าใจมุก ขอบคุณที่แวะทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ เก็บของกลับครับเช้านี้ โชว์พลัง แต่ปืนโชว์พลังเมื่อคืนสาวๆมาให้กำลังใจเยอะมีแรง โอ้กระตุยล่อๆเลยประโยคนะทำไม สาวสองสวยๆแท้เมื่อคืนอ่ะ เอ้ยมือตะดอกกระตุยหน่อย เอ้ยหนอ โอ้ยมันเพลโดงไง วันนี้บ้านจอดใช่ครับวันนี้บ้านจอด สุขศรี โอ้ยช้าแถวบ้านจินดาเนาะเขามีปลามีอะไรให้หาเนาะ แถวทางบ้านสีขอผมเนี่ยไม่มีน้ำเลยอ่ะ น้ำยังแห้งเลย เหมือนกับบ้านนี้เมื่อคืนก็บอกฝนมาก็มาแบบแป๊ะเปาะแป๊ะเปาะพอนันทรมาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยเป็นชั่วโมงเลย น้ำท่วมเลยเมื่อคืนนะ นี่ท่านบ้านใดที่แล้งนะฮะต้องการน้ำเนี่ยเอานันทวันไปใช้งานเลยครับได้น้ำแน่นอนนะฮะ โชคดีครับที่วางแผนตั้งจอแนวนี้ครับถ้าตั้งตามสวนเนี่ยที่ท่านเจ้าภาพบอกไว้โอ้โห <laughs> ต้องแบกออกแล้วนะ นี่ฮะตอนแรกท่านเจ้าภาพให้ตั้งฝั่งนี้นะครับ หันเข้าถนนนะครับแล้วก็มันดูมันแคบอะครับ ก็เลยขอปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับเจาะเลยครับขอความอนุเคราะห์จาก เจ้าภาพนะครับในด้านรถไถให้เกรดให้หน่อย เนี่ยท่านเจ้าภาพก็เต็มที่เลยครับขอบคุณมากเลยแล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าของรถไถด้วย นะฮะ กระปิหมดกำลังเล่นกระปิโทยโมหมดกำลังเลย ประมวยทุ่มมันยำเด็กเนาะเคยกระตือดารัว เห็นพี่ปิไหมเห็นพี่ปิไหมท่านเนี่ย ดังแล้วเนาะดังแล้วเนี่ย คนรูปรอเด็กแนวเด็กแนวตะเข็บ นี่ครับหนึ่งใบค่อนข้างหนักเลยทีเดียวครับใช้ไม้ อัดนะฮะ2 แผ่นครึ่งนะฮะ20 มิลนะฮะ หรือว่าถ้าเอาแบบเป๊ะๆก็คือไม้อัด18 มิลนะครับผม2 แผ่นครึ่งนะถ้าสูตรที่เขาทำขายก็จะเขาจะใช้ประมาณไม้อัด2 แผ่นนะครับผม ขนาดตู้มันก็จะต่างกันนะครับ นี่เป็นดอก21 นิ้วครับถ้าตู้ ใบเล็ก เคยย่อส่วนนะครับมันเสียงมันจะแข็งนะครับผม แต่ถ้าใหญ่กว่านี้เสียงก็จะบวมครับมันต้องแบบเอาพอดีพอดีครับผม <laughs> กว่าจะได้สูตรดีมาก็ แกะ ตัดแกะตัดหลายรอบแล้วครับผมไม่มีไม่ช่วงที่ทำไม่มีกราฟอะไรวัดทั้งนั้น <laughs> วัดจากหูล้วนๆเลย วัดจากตะจีกเลยนะฮะภาษาชาวบ้าน ตะจีกครับผม ภาษาเขมรเขาว่าตะจีกภาษาไทยว่าหู
ครับเจ้า
อ๋อครับผมขอบคุณคุณความศักดิ์ด้วยครับขอให้มีความสุขนะกับการทำงานครับ
ที่เขา ยาก
ขอให้รวยๆด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา
เราก็ได้พูด ใจว่า
นะครับถ้ารถถอยเข้าอย่างเงี้ยมันก็จะเร็วหน่อยครับง่ายครับ
ไม่เป็นไร ไม่โดนหัวไม่เป็นไร
ครับโยกเก้าอี้ไปรอบ
สวัสดีคุณมาศด้วยครับ วันที่16หน่วยไหนอ๋อบ้านกระเทียมจะเป็น10ล้อครับผม เพราะว่า12ล้อ12จะรับงาน แถวบ้านสกัดนะครับผม ในช่วงปลายปีครับแล้วราคามันสูงนะครับผม เดี๋ยวจะง้ำกันเดี๋ยวจะง้ำกัน <laughs>
จำกัน ถูกย้ายจำกันมันเลย
ครับผม สะใจแน่นอนครับเมื่อคืนสะใจมากเลย กระเตื้อเฮบกระเตื้อเฮบ นี่เครื่องเสียงในงานก็มาจากสุพรรณนะครับ พี่น้องทางสุพรรณ ญาติเจ้าภาพเขามาช่วยงานเขาไม่เคยเห็นนันทวันวู้ก็ยังตกใจเลย อู้ทาลือครั้งได้นะ กิประตะฮอนนะแถวนอกกิประตะฮอนนะพอโมสลับเครื่องยึง ระบบเสียงยึงเขาโอ้ ปรุเลยนะลือครั้งพ้องปรุพองเนี่ย อาจจะชินกับฮอนนะผมกี้ ขออภัยใช้ซาวด์แทร็กนะฮะ แต่กระทาเตะแต่ตาเตะฮอนมันเจี๊ยแต่เจี๊ยมันก็ดีคนละอย่างเนาะเสียงดังเนาะ มันรายละเอียดเรียกสู้ลำโพงหน้าบ้านเนาะ ฮอน คลังเลยกับคลังเรียกปรุโตติดเนี่ยมันยางเนาะ แล้วแต่คนนิยมนะฮะ เก็บของกันดูครับเช้านี้ฮะ ประมาณอีกสักชั่วโมงหนึ่งน่าจะเสร็จแล้วครับผม ก็พื้นที่ค่อนข้างแคบๆก็อาจจะทำงานยากกว่าพื้นที่กว้างนะครับพื้นที่กว้างจอใหญ่ทำงานเร็วกว่าอีกครับ เร็วกว่าแคบและจอเล็กนะครับเพราะว่าที่แคบจอเล็กมันเกลี่ยของไม่ได้ครับ แล้วทำให้เสร็จได้เล็กจะได้โพสต์เสร็จแล้วครับ <laughs> ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเสร็จแล้วครับกลับบ้านได้เนี่ย ขอบคุณท่านครับขอบคุณที่ท่านที่เข้ามา ชมมาคอมเมนต์กันครับ โอ้ นี่ฮะ เมื่อคืนก็อู้ทำไมเขาเต้นได้หน้าตู้ เราเปิดอยู่หน้าตู้ยังสะเทือนเลย ทำไมวัยรุ่นเขาอยู่กันได้ฮะ เก่งไง นี่เด็กหน่วยสมัยรุ่นนี่ เล็กเองอยู่กี่ปีแล้วเล็กฮะเล็กอยู่กี่ปีแล้วเล็ก สมัยตะเกียฉายเนาะ ตะเกียกับเองใครมาก่อน อ๋อ นะฮะ สมัยรุ่นแบบ รุ่นกลางๆนะครับรุ่นต่อจากรุ่นพี่หวานนะ เล็กนี่ รุ่นไม่อาบน้ำนะรุ่นกระเทยนะ รุ่นกระเทยนิยม นะครับบ้านเจ้าภาพก็อยู่หน้าจอครับเป็นงานทำบุญ100 วันนะครับผู้วายชนก็เป็นแฟนคลับนะครับชื่นชอบนันทวันมากนะครับผมตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็เวลามีงานที่บ้าน ก็จะจ้างนันทวันมาตลอดนะครับโดยเฉพาะเนี่ยตรงนี้ครับตอนงานศพคุณยายท่าน เนี่ยก็มาเอามาลงตรงนี้ครับสมัยตู้ผีเสื้อครับรถ10 ล้อคันเก่า เนี่ยมาลงตรงนี้ครับตรงกอหญ้าตรงนี้ครับ ตอนนี้ท่านเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์นะครับ ทางคณะญาติก็เลย จัดให้นะครับ ตามที่ผู้วายชนชื่นชอบนะครับ นันทวันภาพยนตร์นะครับ ลีดองจินี่ทรงกรดสมหวัง ผู้กำกับศิวะสีแก้วครับหรือบ้านสวาย เห็นพี่ศิวะเห็นผู้กำกับศิวะบอกว่าบ้านสวายจอง12 ล้อไว้ <laughs> ถ้าจองไว้ได้แน่นอนครับถ้าจองไว้ สกริน ดังตึงแล้วค่อยหยุดดังตึงแล้วพอดีแล้ว <laughs> เออ ดีเจปื๊ดนะดีเจปื๊ดนะฮะ วันที่15บ้านน้ำคำท่าตูมครับวันที่16งานสาดสวยบ้านกระเทียมวัดกระเทียมนะครับผม อ่าฮะ พอเอารถมาเทียบก็เอานั่งร้านมาเทียบได้ครับแล้วก็ขึ้นข้างบนเลยครับผม จะมีแผนกจัดนั่งร้านอยู่ข้างบนเนี่ยแล้วก็แผนกขนนั่งร้านจากข้างล่างนะครับ เนี่ย นี่ฮะ โอ้ปีอยู่ตัวเต็กแล้วปีโอ้ย โอ้ออกกำลังเฮ้ยปียบใส่ปากกระตือดูดพลังหมดเฮ้ยปียบ <laughs> การทำงานในแต่ละวันเนี่ยครับผม ตอนเช้า ช่วงเช้าก็ใช้เสร็จประมาณ ตี 5:30ครับก็ ยังเกือบสว่างแล้วครับผมแล้วก็เปิดเพลงเอาใจเจ้าภาพประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> เปิดเพลงเอาใจเจ้าภาพครึ่งชั่วโมงครับลูกทุ่ง เบาๆคลาสสิกคลาสสิกเพราะๆนะฮะ โอ้ยยังเนบันตื้อกี่เราอยู่บันตื้อเขาตอนนี้ รังต้นจึงเด้อไปยบเสียพลังงานพอ เคยแต่กระตุยล้อน้ำเนี่ยอู้เลย เร็วๆตะคมรีบกลับบ้านด้วยเมื่อคืนเห็นนมกระเทยเนาะตะคมเนาะ เห็นนมกระเทยต้องรีบกลับบ้านแล้วเนาะเมื่อคืนเนาะ เอ๊ะกระตุยแถวนี้ก็ล้อพ้องเนาะ ขอบคุณหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านด้วยนะครับน้องเทยด้วยนะ สาวสองทุกวันนี้สาวสองสวยๆเยอะเนาะ มีแต่คนสวยๆนะสาวสองทุกวันนี้นะ นะฮะแผนกตู้ก็ ยกเข้าครับแผนกตู้6คนครับแผนกจอก็5คน นะฮะ นี่ฮะอันนี้จะเป็นชุดคาน นั่งร้านจอหนังกับนั่งร้านก่อสร้างมันคนละแบบกันนะครับผมเพราะว่าของจอหนังมันจะใช้เหล็กที่มันบางกว่าแล้วก็ ขนาดเล็กกว่าครับ ทำให้การขนย้ายสะดวกกว่านะง่ายกว่าเยอะครับถ้านั่งร้านก่อสร้างมันจะมีขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่แล้วก็น้ำหนักเยอะครับแล้วก็พื้นที่ในการ วางบนรถนะครับมันจะค่อนข้างจะสิ้นเปลืองพื้นที่ครับผม แต่ความแข็งแรงก็ต้องยกให้นั่งร้านก่อสร้างอยู่แล้วครับ เพราะว่าฐานกว้างกว่าเนี่ยนั่งร้านจอหนังก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครอยากได้ก็สั่งได้ครับทางทีมงานพี่หวานทำให้ครับผลิตได้ครับ หวานการช่างนะฮะ หรือไม่ก็นะครับนั่งร้านชุดนี้ก็จะเป็น นะอู่ช่างแย้มทะเลาะกองนะครับจัดสรรให้เลยครับนี่ฮะ ทางนั่งร้านของนันทวัน12 ล้อ นะฮะ ช่างแย้มทะเลาะกองเนี่ยครับซ่อมทั้งรถทำนั่งร้านก่อทำนั่งร้านจอหนังก็ได้นี่ ทำจนชำนาญแล้วนะฮะ อ๋อจดทะเบียนอยู่แล้วครับรถจดทะเบียนอยู่แล้วครับใคร ถ้าไม่จดก็วิ่งไม่ได้บนถนนท้องหลวงประเทศไทยครับ ถนนหลวงประเทศไทยฮะเสียภาษีจดทะเบียนถูกต้องครับ ก็ในด้านหนังก็ขออนุญาตถูกต้องทุกอย่างครับหนังก็ต้องมีลิขสิทธิ์ครับโอ้เขาทำ นันทวันเขา40 44 45 ปีแล้วครับ ใบอนุญาตเนี่ยฮะ ใช้หนังกลางแปลงจากกระทรวงวัฒนธรรม ก็มีครับขออนุญาตเรียบร้อยครับผม นะฮะ มันจะช้าตรงมีของกระจุกกระจิกกระจิบกระเจ๊กกระโจะนั่นแหละ เพราะว่ามันรถคันเดียวครับมันต้อง เคยใส่อะไรตรงไหนก็ต้องใส่ตรงนั้นเหมือนเดิมครับผม จัดเรียงให้เป็นระเบียบที่สุดนะครับผมถ้ารถหลายคันก็จับโยนจับโยนได้เลย <laughs> แต่รถคันเดียวก็ต้องมาตันรีบครับ มาเรียงนะฮะ ให้เป็นระเบียบนะฮะ อ๋อตอนนี้จับอยู่2เครื่อง <laughs> ปรับกล้องไม่ได้ครับขออภัยด้วยครับ ปกติจะไลฟ์ทางเพจนันทวันนะครับเพจหลักนันทวันภาพยนตร์เป็นเพจหลักนะฮะ แต่นี่ก็จะเป็น เฟซส่วนตัวฮะ ไลฟ์ฮะ นี่ครับแผนกจอก็เก็บจอกันไป นะฮะ ก็ดินแน่นครับไม่มีโคลนครับเมื่อคืน ก็ดินถมมานานแล้วครับแต่เป็นดินเหนียวถม ใหม่ก็ติดขาติดแข้งแน่นอนครับ อันนี้เป็นดินเวียแสรเป็นดินแสรดินนาครับ เอามาถมเลยไม่ค่อยติดขา เด็กซัด นะฮะ นึกว่าโอ้ยฝนมานึกว่าไม่ค่อยมีคนคนเยอะมากเลยครับ ขนาด บาทขนาดตึกลิกแล้วเนาะแต่ไม่ได้เจริญเนาะ ไม่รู้แต่บ้านไหนแต่บ้านไหนต้องขอบคุณมากมายอย่างมากมายเลย นะฮะ แถวนี้ก็ใกล้ๆช่องจอมนะครับนี่ตลาดชายแดนเลยนี่ ไปอีกประมาณ20 โลครับถึงชายแดนแล้ว ชายแดนฝั่งโอสเม็ดนะช่องจอมนะ ใกล้ๆตัวอำเภอกาบเชิงครับผม นี่ครับ แผนกส่งจอก็ ส่งขึ้นรถทีละแท่นทีละท่อนนะ ฝ่ายจัดเรียงข้างบนก็เรียงไปนะครับเรียงให้เป็นระเบียบนะครับผม ไปดูแผนกเลิกตู้หน่อย พูดแผนกเลิกตู้เลิกตู้ นี่เมื่อตึ ขอบคุณท่านเจ้าของรถไถด้วยครับ เสร็จงานแล้ว
พระคุณเจ้า
ต้องรบกวนเจ้าของรถไถมาดันกลับคืนด้วยครับ
เอาไปเชิญพี่น้อง
<laughs> ขอบคุณต้นสลาครับต้นหมากครับต้นสลา เดิมสลา อันนี้ต้นปันรัวนี่ต้นปันรัว ไม่กล้าตัดเสียสองเสียดาย สละต้นสลาไปหนึ่งต้นนะครับ ค่อนข้างสูงเลย ต้นหมาก แผนกตู้ลำโพง แผนกจอแผนกตู้ลำโพงนะครับ ถ้าเทียบความเจ้าชู้ก็แผนกตู้จะเจ้าชู้กว่าครับ
ใช่ครับ
<laughs>
ไม่รู้จักพอด้วย
ถ้าไม่ค่อยเจ้าชู้คนอยู่บนสแตนเวทีไม่ค่อยเจ้าชู้ครับ
ยอมตั้งท้องรอบแล้วก็ผม
ถ้าแผนกกระเทยก็ต้องยกให้แผนกจอครับแผนกกระเทยนี่ <laughs>
บอกภาวนาเราก่อน จากนั้นวัตถุที่ออยกับออกเลย
ลองเจอบ้านเจ็ดกัน
นะฮะ
หน้าร้านไหน อ๋อ
ค่อนข้างหนักทีเดียวครับ หนึ่งใบไม้2แผ่นครึ่งไม้อัด2แผ่นครึ่งครับ ขนาดมันจะใหญ่กว่าที่เขาตีขายนะครับผม
ไม่มีกล้องนะโอ้ตึ้ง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 พอมีกล้องอย่างนี้นี่ อันนี้บ้านตัวเองใช่ไหม ฮะ อันนี้บ้านตัวเองใช่ไหม อันนี้บ้านตัวเองใช่ไหม
ต้องจัดเรียงครับรอ การจัดเรียงบนรถก่อนนะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์ทาง YouTube ก่อน เกี่ยงใดแล้วครับเมื่อยมือมากเลย <laughs> โอ้สวัสดีอาจารย์เชษฐ์ด้วย
กระโดดกระโดดทุ่มทุ่ม
โอ้นะบัดมากอะ
เอ้ยเอาบานปะเนเอ้ยสลับเอ้ย ดอยนะทุ่มมุบเลย
เดี๋ยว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 